สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องช่อง YouTube สวัสดีพี่น้อง แฟนคลับสุคนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวเมฆเมืองหนองคายกะมารายงานตัวคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวเมฆกะพามาเที่ยว พามาเที่ยวทำบุญอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเมฆพามาเที่ยววัด อินทารามวรวิหารเนาะครับพี่น้องครับ พี่น้องเคยได้ยินชื่อวัดนี้บ่ครับ นี่แหละครับบ่าวเมฆมายืนอยู่หน้าพระ องค์พระเจดีย์เนาะ ที่เพิ่น คาดการไว้ นะครับ วัด อินทาราม ชื่อเดิมเป็นวัด บางยี่เรือนอกเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ที่ทรงมาบูรณะ ขึ้นใหม่แล้วก็เปลี่ยน ทรงเปลี่ยนพระนามวัด บางยี่เรือนอกเป็น วัดอินทารามเนาะ นี่นะครับ วัดอินทารามก็เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงอยุธยาครับพี่น้องครับ หลังจากที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพิ่นได้มาตั้งเมืองใหม่เนาะอยู่กรุงธนบุรี เพิ่นก็ได้มาบูรณะ ปฏิสังขรณ์วัด บางยี่เรือนอก แล้วก็ทรงประทานพระนาม ใหม่ว่าวัดอินทารามวรวิหารเนาะครับพี่น้องครับ ซึ่งเดิมแล้วก็เป็นวัดลาดนี่ละแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวัดหลวงนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวเมฆยืนอยู่ข้างพระอุโบสถ ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็น อุโบสถหลังใหญ่เนาะ วัดอินทารามวรวิหารเป็นวัด หลวง สันตีชนิดวรวิหารเนาะครับพี่น้องครับ ซึ่ง ตามประวัติคร่าวๆ ที่บ่าวเมฆไปค้นคว้ามากะ เป็นวัดที่ประดิษฐาน พระบรมศพของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะหรือพระเจ้ากรุงธนบุรี ของเฮานั่นละเนาะพี่น้องเนาะ กับ ที่ประดิษฐานพระบรมศพของพระอัครมหาเศรษฐี มเหสีของพระองค์เนาะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็น ความสวยงามแล้วก็มีประวัติ ที่สำคัญและ เก่าแก่สำหรับคนไทยเฮานะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับตอนนี้บ่าวเมฆยืนอยู่ข้างพระอุโบสถนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ก็เป็นอุโบสถหลังใหญ่ เนาะมีความเก่าแก่แล้วก็สวยงามอีก ที่หนึ่งเนาะครับที่บ่าวเมฆเคยไปมาเนาะ ครับนี่แหละครับเป็นพระเจดีย์ สามองค์เรียงรายกันอยู่เนาะ ไปเดี๋ยววันนี้บ่าวเมฆเกินมาพอประมาณเนาะ ก็อย่าฝ่าเบื่อได้อพี่น้องเด้อ จังบอกแล้วครับไปแต่ละวัดก็มีความสวยงามมีความสำคัญมีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นมีความเป็นสถาปัตยกรรมของไทย ของ สมัย กรุงศรีอยุธยาเนาะแล้วก็เรื่อยมาจน สมัยกรุงธนบุรีแล้วก็จบจนถึง กรุงรัตนโกสินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวบ่าวเมฆพาไปเบิ่ง ด้านอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวเมฆมายืนอยู่หน้าพระอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเมฆบ่ทันได้เข้าไป บ่าวเมฆมายืนอยู่ใต้ฐานพระเจดีย์ ที่เรียงกันอยู่3องค์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับ ด้านข้างของพระอุโบสถก็สิมีพระปราง นี่แหละครับเป็นพระปราง ทรงเพิ่นเอิ้นว่าทรงใดก่อ ฟักข้าวโพดแม่นบ่ นั่นแหละครับด้านบนคือคล้ายๆฟักข้าวโพดเนาะครับก็สิมีพระวิหาร นี่แหละครับขนาบข้างอยู่ข้างพระอุโบสถอยู่ สองวิหารเนาะครับ ก็สิมีพระปรางอยู่สองฝั่งคือกัน อันนี้เป็นฝั่งด้านซ้ายมือบ่าวเมฆเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ด้านซ้ายมือ ก็สิมีด้านขวามือด้านนั้นครับ ก็สิเป็นพระปรางที่วิจิตรและสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวเมฆยืนอยู่ พระเจดีย์เนาะครับ นี่แหละครับเป็นพระเจดีย์ ก็สิมีเป็นวิหาร ขั้น แต่ละองค์ไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นพระเจดีย์องค์ใหญ่ เนาะพี่น้อง เป็นพระเจดีย์องค์ ซ้ำกันบ่นี่องค์ใหญ่กว่าจังหน่อยอยู่แล้วมั้งเนาะ เป็นองค์ใหญ่กว่าจังหน่อย นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้ แดดไหม <laughs> แห้งแท้ นี่เป็นใต้ฐานพระเจดีย์ครับ อันนี้เป็นด้านใน พระวิหารที่อยู่ข้างพระเจดีย์เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ด้านในของ พระวิหารเนาะ ที่อยู่ข้างๆเจดีย์องค์ใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับที่ตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะ ครับโอ้งาม สุดยอดเนาะพี่น้องครับไปแต่ละหม่องนี่บ่าวเมฆนี่ โอ้งามคักละเนาะ วันนี้ก็เป็นวัดสำคัญของ พระเจ้าตากสินเนาะครับพี่น้องครับ พระเจ้าตากสินมหาราช เพิ่นเป็นผู้บริ เป็นโยมอุปถากกันละเนาะ นี่เป็น ศิลปะปูนปั้น ที่อยู่ใต้ฐานองค์พระเจดีย์องค์ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับอีกสององค์ก็บ่ มีศิลปะปูนปั้นแบบนี้ครับ นี่แหละครับ สวยงามสุดยอดเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นพระเจดีย์องค์พ่อสันทัด ครับกะบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ากะใหญ่เติบอยู่ล่ะ <laughs> แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด อันนี้เป็นพระวิหาร อีกองค์หนึ่งเนาะ นี่ครับ นี่แหละครับ กะบ่มีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมี พระพุทธรูปเนาะให้เขามากราบไหว้นะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นโอ้ย ด้านในพระวิหาร เดี๋ยวว่าเมฆสิพายางไปเบิ่ง ย่างเข้าไปในโบสถ์เนาะโอ้เพิ่นคือบ่เปิดล่ะ <laughs> บ่ได้เข้าไปอีกแล้วบ่ นี่แหละครับ ก็สวยงามครับพี่น้องครับ สำหรับวัด อินทารามเนาะตั้งอยู่ แขวงบางยี่เรือ เขตกรุงธนบุรี กรุงเทพมหานครครับพี่น้องครับ เดินทางไปมากกะบ่ยากครับ สำหรับสายบุญเนาะที่อยากมา เจียวชมความงามของศิลปะ ยุคกรุงศรีเนาะ ก็เป็นวัดเก่าวัดแก่เนาะครับ เข้ามาทาง ถนนเทิดไทย เนาะพี่น้องครับ เข้ามาประมาณ ซอยหยังประมาณ เทิดไทย ซอย6ซอย8ประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ไกลจากวงเวียนใหญ่ปานใดเนาะปักหมุดมาโลดครับ นี่เป็น ด้านข้างของพระอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะเป็นพระอุโบสถหลังใหญ่ ที่สวยงาม สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่มาแล้วได้สองเด้งเนาะ ก็มาทำบุญ แล้วก็ มาศึกษาประวัติศาสตร์ของพระอารามแห่งนี้เนาะครับก็มาเที่ยวชมความงาม ของศิลปะ ของบ้านเมืองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับมีความงามมีความ เอียงให้น่าค้นหาเนาะครับเป็นเพราะว่าเป็นวัดสำคัญของ พระเจ้าแผ่นดินเนาะ ของ พระเจ้ากรุงธนบุรีเนาะครับพี่น้องครับเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมศพเนาะครับเป็นวัดสำคัญของคนไทยอีกวัดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับโอ้ยสวยงาม เนาะพี่น้องเนาะ ไม่อยากออกไปจากหมองนี้ <laughs> เด็กผม ไปเดี๋ยวบ่าวเมฆพาไปเบิ่ง ด้านอื่นเนาะบ่าวเมฆบ่แน่ใจว่าในพระอุโบสถเพิ่นให้เข้าบ่ บ่น่าสิให้เข้านะ ส่งเพิ่นปิดไว้เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งด้านอื่นเนาะ นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวเมฆก็ย่างลงมาอยู่ข้างพระอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับโอ้ยสวยงามสง่า เนาะงามอีหลีครับพี่น้อง สำหรับพระเจดีย์แล้วก็รวมถึงพระอุโบสถ หลังใหญ่เนาะ โอ้สุดยอดครับ สุดยอดอีหลีครับ อันนี้ว่ามีกันยางมาด้านหน้าของพระวิหารที่อยู่ข้างๆ กับพระอุโบสถ เนาะ ก็ บ่รู้ว่าเพิ่นให้ไปหรือว่าเนาะบ่ให้เข้าไปส่ง นี่แหละครับเป็นด้านข้างของพระอุโบสถครับพี่น้องครับ ของวัดอินทารามหรือวัดบางยี่เรือนอกเนาะพี่น้องครับ นี่แหละครับโอ้ยสวยงามขนาดเลย นี่แหละครับ เดี๋ยวว่าเมียย่างผ้าไปเบิ่ง หลังพระอุโบสถ อันนี้เป็นเขตพุทธวาสเนาะครับพี่น้องครับ เป็นเขตพุทธวาสก็สิมีกำแพง อ้อม จังว่าเมฆบอกแล้วครับในเขตพุทธวาสก็สิมี พระอุโบสถเนาะ นะครับ พระอุโบสถหลังใหญ่ซึ่งเป็นประมุขอยู่ในเขตพุทธวาสเนาะครับก็สิมีพระเจดีย์อยู่3องค์ แล้วก็สิมีพระวิหารอีก2องค์นี่แหละครับ ด้านหลังของบ่าวเมฆก็สิเป็นพระวิหารอีกองค์หนึ่ง เนาะ โอ้สวยงาม สุดยอดสุดยอดอีกแล้วครับ แล้วก็โดนอีกคือเขา <laughs> แต่ละคลิปเนี่ยบ่ต้องห่วงพี่น้อง เห็นบ่าวเมฆได้มาถ่ายแล้วเอาให้คุ้มเลยครับ นี่แหละครับเป็นพระวิหารอีกองค์หนึ่งเนาะเสียดายเพิ่นบ่ให้เข้าเนาะพี่น้องครับ ก็ ด้านหลังพระอุโบสถ ก็สิเป็น รูป อิหยังก่อ รูปหล่อพระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งเพิ่น เป็น กะเนาะ <laughs> เรียนประวัติศาสตร์มากอะน่าสิรู้ว่า คุณ ของพระองค์ท่าน มากมีกับ ปวงชนชาวไทยเนาะครับพี่น้องครับนี่แหละครับเป็นน่าสิเป็นด้านหลังของพระอุโบสถ นี่เป็นด้านหน้าบ่าวเมฆว่าจักกัน เดี๋ยว คล้องอยู่ทางพี่ คลองอยู่ทางพี้ ทางพี้น่าสิเป็นด้านหน้า ครับ น่าสิแม่นครับ คลองน่าสิเป็นคลองบางกอกใหญ่เนาะ อยู่ทางพี้เนาะพี่น้องครับ น่าสิเป็นทางนี้ ทางด้านหน้าวัด <laughs> กะนั่นแหละครับ กะด้านหน้าพระอุโบสถเนาะ ก็สิมีรูป โอ้ ใส่คำราชาศัพท์บ่ถูกนะ รูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพิ่นใส่คำนี้บ่ เอ้า ผิดพลาดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ ตั้งประดิษฐานอยู่หน้าพระอุโบสถครับ ก็สำหรับพี่น้องเข้ามาทำบุญก็อย่าลืมย่างมาทางหน้าพระอุโบสถนะครับ พี่น้องครับ ด้านหลังก็สิมีพระเจดีย์สามองค์เนาะ ด้านข้างก็สิเป็นพระวิหารอยู่สององค์ เคียงคู่กับพระอุโบสถนะครับ พี่น้องครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ได้มาเห็นพระบรมมฉายาลักษณ์บ่ โอ้ย เอิ้นบ่ถูกเนาะ <laughs> เอาซั่น ไป เดี๋ยวบ่าวเมฆสิพาไปเบิ่งด้านอื่นของวัดครับ ก็วัดนี้ก็กว้างใหญ่ ว่าตอนนี้เบิ่งในเขตพุทธวาสก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ นี่บ่าวเมฆก็กราบขอพรจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะครับ เรียบร้อยนะครับ ให้พี่น้องกราบขอพรนะเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับ เอา เดี๋ยวบ่าวเมฆพาไปเบิ่งด้านอื่นนะครับ อันนี้ก็สิมีเป็นคล้ายๆใบเสมา แต่ว่าน่าจะบ่แม่น น่าสิบันทึกอิหยังไว้จักอย่างนี่ล่ะ ข้างๆที่ตั้งพระบรมมรูป บ่ มันพระบรมรูป <laughs> โอ้ย สิเว้าผิด เป็น เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อ โอ้ย บ่าวเมฆก็เอิ้นบ่ถูกเนาะ นี่แหละครับ เป็นพระบรมรูปหล่อของสมเด็จพระองค์พระเจ้าตากสินมหาราชเนาะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามากราบสักการะในพระองค์ท่านเนาะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ นี่นะครับ บ่าวเมฆก็ยังอยู่ในเขตพุทธวาสนะครับ พี่น้องครับ ก็สิเป็นกำแพงอ้อมไปเมิดนี่แหละ เขตวัดก็สิอยู่ด้านพุ้นเนาะ เขตวัดที่พักอาศัยของพระคุณเจ้าเนาะ เดี๋ยวบ่าวเมฆพาย่างไปเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับ งาม เดี๋ยวบ่าวเมฆพาไปเบิ่งด้านอื่นครับ พี่น้องครับ ครับอันนี้ก็สิเป็นแผ่นศิลาจารึกเนาะครับพี่น้องครับเป็นแผ่นหินแผ่นใหญ่เลย จักเพิ่นจารึกหยังไว้ดอกลบเลือนหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นจารึกมันก็มีตัวหนังสือขอม โอ้ กันนี่น่าสิสร้างสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีพุ่นล่ะเนาะ หรือสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพี่น้องครับ ก็ลบเลือนไปหมดแล้วล่ะ <coughs> ก็สิมีตัวหนังสือ คล้ายๆตัวหนังสือขอมก็เห็นแน่ เนาะพี่น้องครับ โอ้สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย เอาเที่ยพี่น้องเห็นโศกเด้อ <laughs> บ่มีบ่เห็นดอก ครับสวยงามเนาะครับพี่น้องครับ เสียดายครับมันพระวิหารกับพระอุโบสถ เพิ่นบ่เปิดเนาะพี่น้องเนาะ อันบ่แม่นช่วงโควิดเพิ่นก็สิเปิดให้เขาไปกราบ อัน พระประธานอยู่เด้เนาะ เสียดาย ครับบ้านแม่ว่าแม่ก็ย่างบกกลับมาหม่องเก่านี่แหละครับ ย่างวนรอบพระอุโบสถมารอบหนึ่งเนาะครับ นี่แหละครับโอ้ยสวยงาม อลังการอีหลีครับพี่น้องครับพระอุโบสถเพิ่นเนาะ สุดยอดเลย งาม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 คักอีหลีครับ นี่แหละครับ กลับมาชมความงามของพระปราง ฝั่งทางขวามือจากหน้าพระอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีทั้งขวามือซ้ายมือเนาะครับแล้วก็สิเห็นพระเจดีย์ ตั้งอยู่3องค์สูงเด่นเป็นสง่าอยู่ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ งามอีหลีเนาะ หนามาครับพี่น้องครับเป็นอีกวัดหนึ่งที่บ่าวเมฆคิดว่า หนามาเที่ยวชมเนาะครับพี่น้องครับ มา นั่นแหละครับกันมาแล้วก็ได้สองเด้งคือว่าล่ะ ได้มาทำบุญ พร้อมแล้วก็ได้มาเที่ยวชมความงาม เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปเดี๋ยวบ่าวเมฆพาไปเบิ่งด้านอื่นครับไปเบิ่งด้านนอกของ วัดอินทรารามวรวิหารแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับหลังจากที่บ่าวเมฆพาเข้าไปเยี่ยมชม เขตพุทธวาสของวัดอินทารามวรวิหารเนาะครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นวัด ที่สำคัญอีกวัดหนึ่งของปวงชนชาวไทยนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ ตั้งประดิษฐานของพระบรมศพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีเนาะครับพี่น้องครับ แล้วก็ เป็นที่ตั้งพระบรมศพของ พระอัครมเหสีในพระองค์เนาะครับพี่น้องครับของพระเจ้ากรุงธนบุรีครับ ก็ ถือว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญนะครับ อย่างที่บอกครับ ณตอนนี้บ่าวเมฆก็มายืนอยู่ หน้าพระวิหารอีกองค์หนึ่งที่อยู่นอกเขตของ พุทธวาสนะครับ นี่แหละครับที่อยู่ด้านหน้าติดคลอง บางกอกใหญ่นะครับพี่น้องครับด้านหลังบ่าวเมฆก็สิเป็นคลองบางกอกใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ วัดอินทารามวรวิหารนะครับพี่น้องครับ อันนี้สิเป็น บรรยากาศคลอง บางกอกใหญ่นะครับก็สิมีท่าเรือ ที่สิออกไปเจ้าพระยาพร้อมนะพี่น้องครับ นี่นะครับ สวยงามเย็นสบายครับยืนอยู่ตรงนี้ก็ มี ที่ให้อาหารปลาพร้อมเนาะ ปลาหลายๆ ครับ เดี๋ยวบ่าวเมฆสิพายางเขาไปเบิ่ง ใน พระวิหารนะครับ ที่ตั้งอยู่นี่แหละครับอยู่หน้าบ่าวเมฆนี่แหละครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งจะข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวเมฆก็มายืนอยู่หน้าพระวิหารนะครับบ่าวเมฆมายืนอยู่หน้าองค์พระเจดีย์ เพิ่นเขียนว่า พระเจดีย์บรรจุพระบรมอัฐิของพระเจ้าตากสินมหาราชนี่แหละครับ หลังนี้แหละครับพี่น้องครับ โอ้ยกมือกราบ ขอพร อันประเสริฐจากพระองค์นะครับพี่น้องครับนี่แหละครับ เป็นที่ บรรจุ พระ อัฐิของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนาะครับตามที่เพิ่นเขียนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ด้านหลังก็สิเป็นพระวิหารครับ เดี๋ยวว่าเมฆพาไปเบิ่งพระเจดีย์อีกองค์หนึ่งเนาะครับที่ เคียงข้างกับที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับองค์นี้ครับ ครับพี่น้องครับ จะสำหรับ พระเจดีย์องค์นี้เนาะที่อยู่ตั้งข้างๆกับที่เก็บพระบรมอัฐิของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะครับก็สิเป็น พระเจดีย์บรรจุพระบรมอัฐิของ อัครมหามเหสี ในพระองค์เนาะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับตั้งอยู่ เคียงข้างกันเลยเนาะอยู่หน้าพระวิหาร สวยงามครับมีคุณค่ามีทรงคุณค่า กะ พี่น้องมีโอกาสกะมาได้เด้อครับพี่น้องเด้อครับเป็นวัดที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วก็ เป็นวัดเก่าวัดแก่ของ จากสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นกรุงเก่าของ ชาวไทยเนาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเมฆสิพายางเข้าไปเบิ่งดันในพระวิหารเนาะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับย่างเข้ามาด้านในก็สิมี พระบรมอนุสาวรีย์ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงมาเนาะครับพี่น้องครับ สิตั้งอยู่หน้าพระวิหารองค์น้อย อันนี้สิองค์ใหญ่ นะครับ ที่อยู่ภายในเขตวัดอินทรารามวรวิหารเนาะครับพี่น้องครับ ก็สิมี ชาวพุทธผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระองค์ก็สิมากราบไหว้ขอพรนะครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องครับขอพรเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ มีความสุขปลอดภัยจากภยันตรายนะครับ เดี๋ยวบ่าวเมฆพาเข้าไปในพระวิหารนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งองค์น้อยก่อนเนาะนี่ครับอยู่หน้าบ่าวเมฆนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นพระวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินครับเดี๋ยวบ่าวเมฆพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ มีความสำคัญอีหลีเด้อพี่น้องครับสำหรับวัดนี้เนาะ นี่นะครับเข้ามาก็สิมีพระประธานนะครับประดิษฐานอยู่ ก็สิมีพระพุทธรูป ปางต่างๆประดิษฐานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็สิเป็น เครื่องใส่ของ พระองค์ท่านนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเป็นตั้ง ให้ผู้คนได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ผู้คนหลายครับนะครับ ครับอันนี้ก็ น่าสิเป็นเตียงที่บรรทมของพระองค์ท่านเนาะครับพี่น้องครับ เป็นเตียงที่บรรทมของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ โอ้สุดยอดพี่น้องครับ เข้ามาขนลุกเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับป้ายมันเขียนไว้ พระแท่นบรรทม ของพระเจ้ากรุงธนบุรีเนาะ นี่แหละครับ มีดาบพร้อม โอ้สุดยอด อันนี้เป็นบุญตาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเป็นบุญตาที่ได้มาเห็นเป็นของเก่าดั้งเดิมบ่ได้ เสริมเติมแต่งอิหยังเลย เนาะครับ โอ้บ่าวเมฆมีบุญแท้เนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวให้บ่าวเมฆกราบขอพรเนาะ นะครับ งานพุ่นก็สิเป็น ตู้ เครื่องใส่ของพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะครับพี่น้องครับ โอ้สาธุเด้อครับพี่น้องครับ กราบสักการะแล้วก็ขอพรจาก สมเด็จพระองค์ท่านนะครับพี่น้องครับ พระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราช ของปวงชนชาวไทยนะครับพี่น้องครับ อันนี้ บ่าวเมฆไม่เห็นกับตาละ ที่แท่นบรรทมของพระองค์ท่านนะครับพี่น้องครับ โอ้ ตื้นตัน สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ งดงาม งดงามอีหลีครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่บ่าวเมฆพาเข้าไป กราบสักการะ อยู่ในพระวิหารนะครับสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชครับ ตอนนี้บ่าวเมฆกับพามายืนอยู่ด้านนอกเนาะครับพี่น้องครับ ด้านนอกพระวิหารนะครับเดี๋ยวบ่าวเมฆสิพาเข้าไปเบิ่งพระวิหารหลังใหญ่นะครับที่ มีพระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ พระบรมอัฐิของ พระอัครมเหสีในพระองค์เนาะครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งในพระวิหารหลังใหญ่ครับ นี่เป็นบรรยากาศในพระวิหารหลังใหญ่นะครับที่อยู่ ด้านหลังขององค์ พระเจดีย์ ที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิของ สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชกับพระบรมอัฐิของ พระอัครมเหสีในพระองค์เนาะครับพี่น้องครับนะครับ สุดยอด สุดยอดความงามอลังการ แล้วก็มีคุณค่าทรงคุณค่าขนาดเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็สิว่าก็สิเป็นวัดประจำ สมเด็จท่านเนาะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับนี่พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์พร้อมเนาะ โอ้ ตื้นตันนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับเป็นบรรยากาศด้านใน ครับเป็นบรรยากาศด้านในของ พระวิหารองค์ใหญ่ หลังใหญ่ที่อยู่ข้างๆที่ตั้งของ เฮียงก่อที่พระแท่นบรรทมของสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราช นะครับนี่นะครับสวยงาม ก็ เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่บ่ควรพลาดนะครับสำหรับพี่น้องสายบุญนะครับที่ แวะเวียนหาเที่ยวทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆกับ บ่าวเมฆ เชื้อเชิญครับ เดินทางมาวัดอินทารามวรวิหารแห่งนี้เนาะครับพี่น้องครับเดินทางไปมากกะบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะถาม Google มา ก็อยู่บ่ไกลจากวงเวียนใหญ่ก็นั่ง รถสาธารณะมาลงวงเวียนใหญ่ก็ได้นั่งรถเมล์มาลงวงเวียนใหญ่แล้วก็ต่อสามล้อแท็กซี่มาก็ได้เนาะบ่ไกลจากวงเวียนใหญ่ปานใดครับพี่น้องครับ บอกเขาเจ้าว่าวัดอินทารามเขาเจ้าก็สิรู้จักหมดแหละครับถนนเทิดไทยเนาะ ครับ ก็นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ว่ามีกสิภาพพี่พาน้องมากราบขอพรพระ ประธานที่อยู่ในพระวิหาร หลังนี้ครับแล้วก็สิ อำลาพระจากพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแห้งสบาย สุขกันสุขสุขคนครับก็ความเจ็บใจใดความไข้ใหญ่มี ก็ ให้โชคให้มานเนาะครับ ปลอดภัยจากโรคโควิด ให้โชคให้มานร่ำรวย ถึงหวยได้เปิดเลยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆศิลาไปสักนิดแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ กราบขอพรครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆไปแล้วครับพี่น้อง